ฝนตกกระหน่ำในค่ำคืนเงียบสงัด สายฟ้าฟาดลงกลางสวนงานแต่งริมทะเล กลิ่นเค็มของน้ำทะเลผสมกลิ่นดอกไม้สด เสียงหัวเราะของแขกดังแว่ว บนเวทีชายคนรักฉันยืนจับมือเจ้าสาวคนใหม่ หญิงสาวคนนั้นคือเพื่อนสนิทที่ฉันไว้ใจ ฉันยืนมองจากเงามืด เลือดในอกเต้นแรงจนหูอื้อ ภาพอดีตแล่นเข้ามา วันที่ทั้งสองคนวางยาแล้วผลักฉันลงจากหน้าผา ร่างฉันร่วงตกทะเล ความหนาวกัดผิวจนเจ็บแสบ แต่หัวใจที่เต็มไปด้วยความแค้น พาฉันกลับขึ้นฝั่ง พร้อมร่างที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หนึ่งปีแห่งความตายฉันฝึกฝนร่างกาย ความโกรธเครียดหลอมรวมเป็นกำลัง ดวงตาเย็นชาจับจ้องไปที่พวกเขา เสียงเพลงแต่งงานเริ่มดังขึ้น แขกเรือส่งเสียงปรบมือ ฉันก้าวออกจากความมืด สายตาทุกคู่หันมามอง ความตกตะลึงปกคลุมทั่วงาน ใบหน้าของเจ้าบ่าวซีดเผือด เจ้าสาวเบิกตากว้างริมฝีปากสั่นระริก ฉันเดินตรงไปอย่างช้า ฮ่าฮ่าหัวใจพวกเขาเต้นแรงจนเห็นได้ชัด ไม่มีใครขยับ เสียงฝีเท้าของฉันดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าทุกสายตาจับจ้องฉันคนเดียว ฉันหยุดยืนกลางเวที หมัดขวากำแน่น เจ้าบ่าวร้องเรียกการ์ดทันที แต่การ์ดทุกคนสลบเหมือดไปกับสายตาฉัน เสียงกรีดร้องดังสนั่น แขกวิ่งหนีกระเจิง ฉันยกหมัดขึ้น เจ้าสาวกรีดร้อง ฉันง้างหมัดหมายจะปล่อยใส่เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวทรุดเข่าลงกับพื้น สายตาเขาสั่นไหวเต็มไปด้วยความกลัว ริมฝีปากเขาพยายามร้องขอชีวิต แต่ฉันไม่เอ่ยคำใด ปล่อยหมัดลงตรงกลางอกเขา เสียงกระแทกดังสนั่นราวระเบิด โต๊ะอาหารล้มระเนระนาด เจ้าบ่าวกระเด็นปลิวตกเวที เสียงกรีดร้องดังระงมทั่วงาน เจ้าสาวทรุดลงกองกับพื้น ใบหน้าเธอซีดขาวมือกุมอกแน่น เธอพึมพำเรียกชื่อฉันด้วยเสียงสั่นเครือ ฉันหันสายตาเย็นเยียบไปทางเธอ หัวใจเธอเต้นรัวราวจะระเบิด เธอคลานหนีอย่างทุลักทุเล สายตาของแขกทุกคนจ้องมองฉันด้วยความหวาดหวั่น ไม่มีใครกล้าขยับ อากาศรอบตัวเย็นเยียบลงทันที ฉันเดินเข้าไปหาเจ้าสาว เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะ เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น มือของฉันเอื้อมไปจับปลายคางเธอ เธอสั่นเทาจนตัวโยน ฉันก้มลงกระซิบข้างหูเธอ สุขสันต์ครบรอบนะ น้ำเสียงของฉันเย็นเฉียบ เธอปล่อยเสียงกรีดร้องสุดเสียง ฉันปล่อยมือจากเธอ หันหลังกลับอย่างไม่ใยดี ทิ้งเธอนั่งร้องไห้ท่ามกลางซากงานแต่งที่พังยับเยิน แขกเรือเปิดทางให้ฉันเดิน ไม่มีใครกล้าสบตา ฉันก้าวออกจากงานราวเงามัจจุราช สายลมกลางคืนพัดผ่านเรือนผมฉัน เสื้อคลุมดำสะบัดไหวตามแรงลม กลิ่นคาวเลือดเจือจางในอากาศ ฉันก้าวข้ามซากโต๊ะเก้าอี้ เสียงกระจกแตกบดใต้รองเท้าหนัง ผู้คนมองตามหลังด้วยสายตาหวาดกลัว แสงไฟสีทองจากเวทีส่องไล้เงาฉันบนพื้น ความเงียบงันปกคลุมทั่วงานแต่ง มีเพียงเสียงสะอื้นเบาๆของเจ้าสาว เมื่อฉันเดินพ้นประตู เสียงหวีดไซเรนก็ดังลั่นทั่วชายหาด ไฟจากรถตำรวจสาดส่องเป็นริ้วแดง เจ้าหน้าที่กรูกันเข้ามา พวกเขาชักอาวุธเล็งมาทางฉัน แต่ทุกคนหยุดนิ่งเมื่อสบตาฉัน หัวหน้าตำรวจขมวดคิ้ว มือเขาสั่นเล็กน้อยขณะจับปืน เขาอ้าปากจะพูดแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ฉันยืนนิ่งไม่ไหวติง ดวงตาสบกับเขานิ่งสงบ ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไม่มีใครต้องตายถ้าไม่ขวางทางฉัน เสียงของฉันสะท้อนก้องในความเงียบ เจ้าหน้าที่หลายคนก้าวถอยหลังเองโดยไม่รู้ตัว หัวหน้าตำรวจสบตาฉันอีกครั้ง เหงื่อไหลเป็นทางข้างขมับเขา เขาหลบตาลงแล้วลดปืนช้า ฮ่าฮ่า ฉันหันหลังให้พวกเขา เดินผ่านแนวกั้นโดยไม่มีใครขวาง สายลมเย็นหอบกลิ่นทะเลพัดคลอ เมื่อก้าวขึ้นรถมอเตอร์ไซค์สีดำ ฉันสวมหมวกกันน็อกแล้วสตาร์ทเครื่อง เสียงเครื่องยนต์คำรามแหวกความเงียบ ล้อหลังหมุนบดทรายกระจายเป็นฝุ่นควัน ไฟท้ายสาดแสงแดงฉานทิ้งเงายาวบนพื้น ฉันเร่งเครื่องพุ่งออกจากลานงานด้วยความเร็ว เสียงลมหวีดหวิวปะทะหมวกกันน็อก ท้องถนนยามค่ำคืนว่างเปล่าไร้ผู้คน ไฟถนนทอดยาวเป็นสายสลับเงามืด หัวใจฉันเต้นเป็นจังหวะสงบ แต่เลือดในกายยังเดือดพล่านด้วยแรงแค้น ฝ่ามือกำแหงแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด ภาพคืนวันที่ถูกทรยศฉายซ้ำในหัว แสงไฟสาดผ่านใบหน้าฉันขณะมอเตอร์ไซค์แล่นผ่าน เสียงคำสาบานรักเก่าดังก้องในความทรงจำ ฉันแล่นผ่านสะพานไม้เก่า คลื่นกระทบเสาสะพานส่งเสียงซ่าเบา ฮ่าฮ่า กลิ่นโคลนและสาหร่ายโชยมากับสายลม ขณะฉันขับผ่านเงาตะคุ่มของชายสามคน หนึ่งในนั้นกระโดดออกมาขวางทางทันที สายตาเต็มไปด้วยแววเยาะเย้ย เขาสวมเสื้อดำใบหน้ามีรอยสักเต็มแก้ม ถือไม้เบสบอลยกขึ้นขู่ นางผีคืนชีพหยุดเดี๋ยวนี้ ฉันเบรกกระทันหัน เสียงยางเสียดสีกับพื้นถนนดังสนั่น ไฟหน้ารถส่องใบหน้ามันจนเห็นเหงื่อซึม สองคนด้านหลังกรูเข้ามาประกบ หนึ่งคนง้างมีดเงาวับ อีกคนยิ้มเหี้ยมหยิบโซ่ออกมาหมุนเล่น แต่ฉันไม่ขยับ แค่ถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่า ดวงตาจับจ้องพวกมันนิ่งสนิท พวกมันหัวเราะลั่น คิดว่าตัวเองแน่หรือจะสู้กับพวกเราได้ เสียงหัวเราะดังสะท้อนในอากาศเย็นเฉียบ ฉันยกมือข้างหนึ่งถอดหมวกกันน็อกออก สายลมเย็นพัดผ่านเส้นผมปลิวไหว ดวงตาของฉันจ้องลึกไปยังหัวหน้าพวกมัน เสียงหัวเราะของพวกมันค่อยๆหายไป เมื่อเห็นรอยยิ้มเย็นชาบนใบหน้าฉัน หัวใจพวกมันเต้นผิดจังหวะจนสะดุด ฉันก้าวลงจากรถช้า ฮ่าฮ่า ปลายเท้ากระทบพื้นอย่างมั่นคง เสียงรองเท้าหนังแตะถนนก้องในความเงียบ ชายถือไม้เบสบอลกระชับอาวุธแน่น อย่าทำเป็นเล่นตัว เขาตะโกนลั่น ง้างไม้หวังจะฟาดใส่หัวฉันเต็มแรง แต่ก่อนที่เขาจะทันขยับ ร่างของฉันก็หายวับจากสายตาเขา เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้น ร่างของเขาปลิวกระแทกเสาไฟฟ้าข้างทาง ไม้เบสบอลหลุดจากมือกระเด็นตกพื้น เสียงกระดูกแตกร้าวชัดเจนในความเงียบ สองคนที่เหลือชะงักงัน มือที่ถือมีดกับโซ่สั่นระริก สายตาพวกมันเบิกโพลงมองฉันด้วยความหวาดกลัว ฉันก้าวเข้าหาพวกมัน ดวงตาเยือกเย็นไร้ความรู้สึก หัวใจพวกมันเต้นรัวราวกลองศึก ชายถือมีดกัดฟันวิ่งเข้ามา หวังแทงฉันด้วยแรงทั้งหมดที่มี ปลายมีดแหวกอากาศเป็นเส้นคมกริบ แต่ฉันเอี้ยวตัวหลบเบา ฮ่าฮ่า ก่อนจะปล่อยหมัดตรงเข้าที่ท้องมัน เสียงอากาศในปอดมันแตกพรืด ร่างมันทรุดฮวบลงกับพื้น เขากระแทกถนนอย่างแรง มือปล่อยมีดหล่นข้างตัวทันที อีกคนเงื้อโซ่หวังจะเหวี่ยงฟาด แต่ทันใดนั้นเอง ฉันคว้าโซ่ไว้กลางอากาศด้วยมือเปล่า สายตาของเขาเบิกกว้าง เหมือนเห็นปีศาจตรงหน้า มือเขากำโซ่แน่นแต่กลับถูกกระชากสวน ฉันดึงโซ่กระชากเต็มแรง ร่างของเขาเสถลาเข้ามาหาฉัน ก่อนที่หมัดขวาของฉันจะกระแทกเข้ากับกราม เสียงกระดูกแตกร้าวดังสะท้อน ร่างของเขาลอยคว้างก่อนร่วงกระแทกพื้น ใบหน้าเขาแนบกับถนนไร้สติ ลมหายใจรอบตัวเงียบสนิท มีเพียงเสียงคลื่นกระทบฝั่งแผ่วเบา ฉันปล่อยโซ่ตกพื้นดังแกร่ง มองร่างทั้งสามที่กองอยู่ตรงหน้า ร่างหนึ่งครวญคราง อีกสองแน่นิ่งหมดสภาพ ฉันหันกลับไปมองเส้นทางเบื้องหน้า ไฟถนนทอดสว่างยาวไกล ถนนว่างเปล่าไร้เงามนุษย์ ฉันยกมือปาดเส้นผมที่ปลิวลงข้างแก้ม สายลมเย็นเฉียดปะทะใบหน้าฉันอีกครั้ง รอยยิ้มจางปรากฏบนริมฝีปาก โลกนี้ยังมีอีกหลายคนที่ต้องชดใช้ และค่ำคืนนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ยอดนักรบผู้กลับมาจากความตายยังไม่สิ้นภารกิจ ฉันหมุนตัวกลับไปที่มอเตอร์ไซค์ เสียงเครื่องยนต์ยังคงก้องในความมืด แสงไฟหน้าส่องทะลุม่านหมอกบาง ฉันนั่งคร่อมรถด้วยท่วงท่าสงบ สองมือจับแฮนด์แน่นดวงตาเหม่อมองเส้นทางข้างหน้า แรงแค้นในอกยังคงพลุ่งพล่านไม่จาง เป้าหมายต่อไปรอฉันอยู่ในเมือง ชายผู้จ้างวานฆ่าฉันในวันนั้น เจ้าของบริษัทใหญ่ผู้ซ่อนตัวหลังอำนาจเงินตรา เขาคิดว่าฉันตายไปแล้ว เขาคิดว่าโลกนี้จะไม่มีใครลุกขึ้นมาตามล่าเขา แต่เขาคิดผิด ฉันกระตุกคันเร่ง เสียงเครื่องคำรามกึ่งก้องกังวาน ล้อหลังปั่นหมุนสะท้อนแสงไฟถนนท้องฟ้ายามค่ำเต็มไปด้วยเมฆดำ สายฟ้าฟาดลงขอบฟ้า กลิ่นฝนโชยมาแต่ปลายจมูก ฉันพุ่งทะยานเข้าไปในความมืด หัวใจเต้นด้วยจังหวะของนักล่า สายตาฉันมุ่งตรงไปยังเหยื่อรายต่อไป ไม่มีอะไรจะหยุดฉันได้อีก เลือดและความทรยศจะต้องถูกชำระ คืนนี้คือคืนแห่งการเอาคืนของฉัน ถนนสายเปลี่ยวทอดยาวราวไม่มีที่สิ้นสุด ไฟท้ายรถฉันวูบไหวกลางสายฝนที่เริ่มโปรย เสียงเครื่องยนต์แหวกความเงียบงันของรัตติกาล กระจกตึกสูงสะท้อนเงารถฉันขณะแล่นเข้าสู่ใจกลางเมือง แสงไฟนีออนสีแดงฉานส่องผ่านม่านฝน ถนนเปียกลื่นส่งเสียงยางเสียดสีกับพื้น ในใจฉันมีเพียงชื่อของเขา สุรชัย เจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ผู้อยู่เบื้องหลังทุกแผนฆ่า ชายผู้คิดว่าตัวเองยืนเหนือกฎหมาย ฉันขับผ่านตรอกแคบๆ สายตาจับจ้องไปยังตึกระฟ้าตรงหน้า สำนักงานใหญ่ของสุรชัยตั้งตระหง่านกลางเมือง ยอดตึกส่องแสงสว่างพราวตา กาดถือปืนยืนเฝ้าหน้าอาคารเป็นแถว แต่ความกลัวไม่มีในหัวใจฉัน ฉันเลี้ยวเข้าไปจอดริมฟุตบาท ฝนเริ่มตกหนักขึ้น หยดน้ำเย็นเฉียบกอกผิวหน้าจนเย็นวาบ ฉันถอดหมวกกันน็อกวางไว้บนเบาะ เดินตรงไปยังประตูทางเข้า สายตากาดทุกคู่จับจ้องมาที่ฉัน หนึ่งในนั้นขยับมือจะหยิบวิทยุ แต่ฉันสบตาเขานิ่ง เขาชะงักริมฝีปากสั่น อีกคนคว้าปืนขึ้นตั้งท่า ฉันเพียงยกมือขึ้นช้าๆ ไม่มีคำพูดไม่มีการขู่ ทว่าสายลมแรงกระโชกวูบเดียว ปืนในมือเขาปลิวตกพื้นเหมือนโดนแรงกระแทก กาดทั้งสองเบิกตากว้างอย่างไม่เชื่อสายตา ฉันเดินผ่านพวกมัน เสียงส้นรองเท้าดังสะท้อนถงกระจก ภายในอาคารโปร่งโล่งแสงไฟสว่างจ้า พนักงานต้อนรับยืนแข็งเป็นหิน โทรศัพท์ร่วงจากมือ สายตาเธอจ้องฉันอย่างหวาดหวั่น ฉันไม่สนใจสายตาเหล่านั้น เพราะเป้าหมายของฉันรออยู่ที่ชั้นบนสุด ฉันเดินตรงไปยังลิฟต์กระจกใส พื้นกระเบื้องสะท้อนเงาฉันทุกย่างก้าว บรรยากาศภายในเงียบสงัดราวถูกกลืนด้วยแรงกดดัน เสียงลิฟต์เปิดออกเบาๆ ฉันก้าวเข้าไปโดยไม่มีใครกล้าขวาง ประตูลิฟต์ปิดสนิทเสียงกลไกทำงานดังชัด ตัวเลขบนหน้าปัดค่อยๆไต่ระดับ แต่ละชั้นที่ผ่านไป หัวใจฉันเต้นด้วยจังหวะหนักแน่น แสงไฟในลิฟต์ส่องใบหน้าฉันชัดเจน แววตาที่สะท้อนกลับในกระจกแข็งกร้าวและเยือกเย็น ไม่มีความลังเลไม่มีความกลัว เมื่อถึงชั้นบนสุด เสียงติ้งดังขึ้นแผ่วเบา ประตูเลื่อนเปิดออกเผยโถงหรูหรา พื้นพรมสีแดงสดเหมือนคราบเลือด โคมไฟระย้าทองคำส่องแสงพราวเหนือศีรษะ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงอบอวลในอากาศ สุรชัยนั่งอยู่ที่ปลายห้อง เก้าอี้หนังแท้ตัวใหญ่รองรับร่างเขาไว้ ในมือเขาถือแก้ววิสกี้สีทองอร่าม เขาหันมาช้าๆ รอยยิ้มเย็นชาชาบนใบหน้า ในที่สุดเจ้าก็มา เสียงของเขาเยือกเย็นไม่ต่างจากใจฉัน แววตาเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ แต่ภายใต้รอยยิ้มนั้นฉันเห็นความประหม่าแฝงเร้น ฉันเดินเข้าหาเขาช้าๆ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นพรมแผ่วเบา ทุกก้าวที่เข้าใกล้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาวางแก้ววิสกี้ลง ยกมือทำสัญญาณให้กาดสองคนในห้อง กาดลุกขึ้นจากโซฟาควักปืนเล็งมาทางฉัน แต่ฉันยังคงเดินต่อไป ไม่แม้แต่จะมองปืนในมือพวกมัน สายตาฉันจับจ้องเพียงใบหน้าของสุรชัย กาดทั้งสองขยับไหล่เตรียมเหนี่ยวไกไออุ่นจากปืนยังไม่ทันได้แตะนิ้ว ร่างพวกมันก็ถูกแรงกระแทกมองไม่เห็นอัดแนบกำแพง เสียงกระดูกหักดังสนั่น ปืนร่วงจากมือพวกมันพร้อมเสียงคำรามเจ็บปวด ทั้งสองทรุดลงกับพื้นเหมือนตุ๊กตาขาดวิ่น ฉันไม่แม้แต่จะหันมอง ก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยจังหวะนิ่งสงบ สุรชัยขยับตัวเล็กน้อยมือยังวางบนโต๊ะ แววตาเขาเริ่มสั่นไหว รอยยิ้มที่เคยเย็นชากลายเป็นแค่อาการฝืน เขารีตามองฉันพลางเอ่ยเสียงต่ำ คิดว่าจะมาเอาคืนได้ง่ายๆงั้นเหรอ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความดูแคลน แต่ปลายนิ้วเขากระตุกเล็กน้อย ฉันหยุดยืนห่างเขาเพียงก้าวเดียว จ้องเขานิ่งดวงตาไม่ไหวระริก แล้วพูดด้วยเสียงแผ่วแต่ชัดเจน ฉันไม่ได้มาเอาคืน ฉันมาเพื่อจบ คำพูดนั้นทำให้เขาเบิกตากว้าง ริมฝีปากขยับเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่ทันได้เอ่ย ฉันยกมือขึ้นหมัดขวากำแน่น ปล่อยพลังทั้งหมดออกไปกับแรงหมัดเพียงครั้งเดียว หมัดกระแทกทะลุโต๊ะกระจกอย่างง่ายดาย แรงปะทะซัดร่างสุรชัยกระเด็นไปกระแทกผนัง เสียงโครมดังลั่นทั่วห้อง ร่างเขาทรุดฮวบลงกับพื้น เสียงแตกของกระจกตามหลังมาเป็นสาย แสงไฟสะท้อนใบหน้าเขาที่ซีดเผือดไร้สีเลือด ฉันยืนมองเขานิ่ง ลมหายใจเขาขาดเป็นห้วง แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างแท้จริง เสียงหอบหายใจของสุรชัยกระทบอากาศเย็น มือเขาสั่นเทาควานหาบางสิ่งข้างตัว ปลายนิ้วเจอปืนพกที่ซ่อนใต้โต๊ะ เขารีบคว้าขึ้นมาทันที ยกปลายกระบอกสั่นๆเล็งมาทางฉัน แต่ดวงตาเขาสั่นไหวเกินกว่าจะกดไก ฉันยังคงยืนนิ่ง สบตาเขาด้วยสายตาที่ไร้ซึ่งความปราณี รอยยิ้มบางแต่แต้มุมปาก ยิงสิฉันเอ่ยเสียงแผ่ว คำพูดของฉันดังก้องในโถงห้อง สุรชัยเม้มปากแน่นนิ้วเขาแตะไกปืน แต่ก่อนที่เขาจะทันได้เหนี่ยว ปลายนิ้วมือของฉันก็แตะลงบนปลายกระบอก เสียงกระสุนแฉลบปลิวไปกระแทกโคมไฟเหนือหัว แสงแตกกระจายพร้อมเสียงเปรี้ยงดังสนั่น สุรชัยสะดุ้งเฮือกร่างเขากระตุกเหมือนถูกดูดพลังไปหมด ปืนร่วงจากมือเขากระแทกพื้น ฉันโน้มตัวลง ดวงตาสบเข้ากับเขาในระยะประชิด เสียงฉันต่ำจนแทบเป็นเสียงกระซิบ นี่คือสิ่งที่คนทรยศสมควรได้รับ สายตาเขาเบิกกว้างน้ำตาไหลริน ริมฝีปากเขาสั่นสะท้านเหมือนพยายามเอ่ยขอชีวิต ฉันเอื้อมมือไปจับปกเสื้อเขา ยกร่างเขาขึ้นจากพื้นอย่างง่ายดาย เขาตัวสั่นระริกเหมือนตุ๊กตาผ้าในกำมือฉัน ขอโอกาสฉันจะให้ทุกอย่าง เสียงเขาแหบพร่ากระเส่าเต็มไปด้วยความกลัว แต่น้ำเสียงของฉันยังคงเย็นเฉียบ โอกาสนั้นหมดไปตั้งแต่วันที่แกฆ่าฉันแล้ว คำพูดของฉันแทงทะลุหัวใจเขา ดวงตาสุรชัยเบิกกว้างเหมือนจะร้องไห้ออกมา เขาพยายามดิ้นแต่แรงเขากลับไร้ค่าในกำมือฉัน เสียงหอบหายใจของเขาขาดห้วง หน้าของเขาเปียกไปด้วยเหงื่อและน้ำตา ริมฝีปากขยับเป็นคำขอร้องไร้เสียง ฉันกระชากร่างเขาให้ลอยขึ้น ปล่อยเขาตกกระแทกโต๊ะที่พังครึ่งหนึ่ง เสียงโครมดังสนั่นราวฟ้าผ่า ร่างเขานอนแน่นิ่ง หอบหายใจรุนแรง ดวงตาเขาสั่นระริกมองฉันอย่างคนที่หมดสิ้นทุกสิ่ง ไม่มีคำพูดไม่มีเสียงขู่ แค่ความเงียบงันและสายตาของเหยื่อที่รู้ตัวว่าถึงจุดจบ ฉันก้าวเท้าช้าๆเข้าไปใกล้ ยื่นมือไปหยิบแก้ววิสกี้ของเขาที่ตกอยู่บนพื้น ฉันยกแก้วขึ้น กลิ่นวิสกี้แรงแตะจมูก มองเขาด้วยสายตานิ่งเฉย จากนั้นฉันก็ปล่อยแก้วตกลงข้างตัวเขา เสียงแก้วแตกกระจายใส่หน้าเขาเต็มๆ เศษแก้วบาดแก้มเขาจนเลือดซึม เขาหลับตาแน่นร่างสั่นเหมือนคนใกล้ตาย ฉันโน้มตัวลงข้างหูเขา เสียงกระซิบของฉันเย็นยิ่งกว่าความตาย คืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เสียงฉันดังข้างหูเขาอย่างชัดเจน สุรชัยหายใจสถานดวงตาไหววูบ ฉันผลักตัวลุกขึ้น หันหลังให้ร่างที่ทรุดตัวราวซากศพ ปล่อยให้เขาจมอยู่กับความหวาดกลัวตลอดชีวิต ฉันก้าวออกจากห้องหรูหรานั้น เสียงรองเท้ากระทบพื้นพรมยังคงชัดเจนในความเงียบ เบื้องหลังสุรชัยทรุดกองอยู่กับซากโต๊ะที่พังยับ ประตูลิฟต์เปิดออกตรงหน้า แสงไฟจากโถงทางเดินทอดเงายาวใต้ฝ่าเท้าฉัน ฉันเดินเข้าไปโดยไม่เหลียวกลับ ลิฟต์ค่อยๆเลื่อนลง ภาพเงาฉันสะท้อนอยู่ในกระจกใส ใบหน้าเย็นเฉียบดวงตานิ่งสงบ ในที่สุดฉันก็ทวงคืนความยุติธรรมให้ตัวเอง ไม่ใช่ด้วยความแค้น แต่เพื่อปลดปล่อยหัวใจจากอดีต ประตูลิฟต์เปิดออกชั้นล่าง พนักงานและกาดที่เหลือหลีกทางให้ ไม่มีเสียงใดเอื้อนเอ่ยไม่มีใครกล้าขวาง ฉันก้าวออกสู่ถนนเปียกฝน สายลมเย็นหอบมากระทบใบหน้า เมฆดำบนท้องฟ้าเริ่มจางหาย แสงแรกของเช้าแตะแต้มขอบฟ้า ความมืดแห่งคืนล้างแค้นถูกแทนที่ด้วยแสงใหม่ หัวใจฉันเบาสบายราวได้เกิดใหม่อีกครั้ง เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์คำรามขึ้น ฉันสวมหมวกกันน็อก แล่นออกไปกลางถนนว่างเปล่า ปล่อยทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ไม่ต้องการการแก้แค้นอีกต่อไป เพราะฉันคือนักรบที่เดินจากความตายแล้วกลับมาเป็นอิสระ นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของฉัน